ตอนนี้น้องณิชาถ่ายละครอยู่หนึ่งเรื่องใช่ไหมครับ
อะไร
เล่นละครกับมันน่าติดตามยังไงบ้างลูกเรื่องสนุกไหม
ก็สนุกค่ะ
มาก
ด้วยความที่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ในมน
มันก็จะค่อนข้างคุยกันรู้เรื่องว่าเราจะ
ว้
เป็นแบบ
ว้าว
เป็นยังไงเป็นยังไงที่ว่าสนุกเขาพูดถึงงานเขาพูดถึงเรื่องงาน
ว้าวผมดีใจไง
โอเค
ดีใจน้องมีงานไงชอบสนุก
เอ๊ะเล่นกับใครนะคะเล่นกับใครนะคะ
โตโน่เล่นกับโตโน่ธุรกิจอะไร
บอกให้กลับบ้าน
น้องพ่ออย่าไปนะ
กลับบ้าน
ไม่กลับ แม่ อย่าทิ้งหนูไป
กลับบ้าน
ได้ น้องพ่อเดี๋ยวเรานวดให้ถึง4 ทุ่มเลย
พี่โน่ กลับบ้าน
ผมยังกลับไม่ได้ครับ
บอกให้เขากลับบ้านหน่อย
ชากลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้าน
จะรีบกลับไปไหนล่ะแม่พรุ่งนี้ก็ไม่ได้มีถ่าย
ตกลงจะให้กลับเอา
เอ้ามันเป็นข้างนี้อ่ะ ไม่โดนอะไรเลยทำไงดีทำไงดี ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้ว เอ้า
ผมเดินมาถึงแล้วก็ดึงอันนี้
เอาเหรอ ตกใจเลย
ยังจะอวดเก่งอีกเดี๋ยวดื้อนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มือมันติดกระเป๋า
มือมันติดกระเป๋า
คุณว่าคุณมีสิทธิ์ต่อรองได้เหรอ